ขณะเดียวกันก็ได้มีม็อบประชาธิปัตย์ค่ะไปรวมตัวกันประท้วงหน้ากองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเพื่อเรียกร้องผู้บังคับการขอโทษที่ตำรวจควบคุมฝูงชนขอคืนพื้นที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศจนทำให้มีตำรวจประชาชนเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บโดยได้แสดงกิริยาไม่สุภาพแสดงความเหิมเกริมอย่างหนักค่ะ นี่เป็นภาพชายในกลุ่มม็อบประชาธิปัตย์นะคะที่แสดงกิริยาไม่สุภาพใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจกองร้อยควบคุมฝูงชนกว่า สองร้อย นายที่ตรึงกำลังภายในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองและกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีหลังจากได้ร่วมกันไปปิดล้อมกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเพื่อเรียกร้องให้พลตำรวจตรีคชาธาตุศาสตร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีขอโทษผู้ชุมนุมเนื่องจากไม่พอใจกองร้อยควบคุมฝูงชนของตำรวจภูธรภาคสองที่เข้าขอคืนพื้นที่การชุมนุมสะพานผ่านฟ้าลีลาศในกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาส่งผลให้ประชาชนตำรวจเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ พลตำรวจตรีสุรพลวิรัตโยสินรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองขอร้องผู้ชุมนุมให้เดินทางกลับเพราะเกรงว่าจะมีผู้ไม่หวังดีแฝงตัวก่อเหตุสร้างสถานการณ์ โดยก็ได้เกิดเหตุความวุ่นวายขึ้นนะคะเมื่อมีกลุ่มคนเสื้อแดงจำนวนหนึ่งเข้าไปห้ามปรามในจุดเกิดเหตุจนเกิดการยั่วยุขว้างปาก้อนหินใส่กันทำให้มีผู้สื่อข่าวได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยและยังมีผู้บาดเจ็บถูกปาหัวน็อตใส่ด้วย อย่างไรก็ตามหลังจากที่ได้แสดงสัญลักษณ์ความไม่พอใจแล้วก็แยกย้ายกันกลับท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนกว่า สองร้อย นาย